เจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วเนาะจากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะมื้อนี้สาวกิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องนั้นมางมหอยพี่น้องคือเสียมัน
งูหอยมาตื้อเสื่อมขึ้น
เขาสิถือสาวกิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องมางมหอยนะพี่น้องอยู่นาสาวกิ่งนี่แหละเอาก็สิลงในวังห้องแล้วพี่น้อง สักวางเลยเลือดบน วางไปมันมีหอยเนี่ย หอยซะ อ่ะ ตอนหนึ่งพี่น้อง แค่ตอนหนึ่งแล้วนะใส่กระตาไปเลยนะ ป้าพี่น้องสาวกิ่งสิคอ สารภาพตามความจริงกันเนาะสาวกิ่งบ่เคยงมหอยจักเทื่อนะหากสิมางมมื้อนี้มื้อแรกเลย จะมาให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ งมจังไดวะ อุ้ยกระเดียวมาหอย <laughs> กระเดียวมาหอย เอ๊ะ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  อ้าวพี่น้องบัดเดียวนะพี่น้องนี่ฮะ ปอพี่น้อง4 โตเลยพี่น้องแต่ว่า2 โตแล้วมันจากน้อยเนาะแต่กระยามันเอานะ ปอหมานหมานหมานกินนี่ค่ะ อ๋อเห็นคอนเห็นคอน อ้า ยาวนะคอนไปเลย
โจมขึ้นมา
ไม่ใช่หอย เมื่อกี้นี่เห็นหอยนะพี่น้องจมขึ้นมามิจิลี่
มันก็หล่นไปว่าแล้ว
อ้าหอยบ่เห็นเอ๊ะมันทับลงตีนมันทับลงตีน
นั่นแหละหอย
หรือว่าปล่อยกับหอยน้อย ผู้ชายจมขึ้นมานะพี่น้องเกี่ยมัน ล้มลงทับขอนเนาะเพราะมันขอนทับเลย อ่ะ ปล่อยลงไป มานี่อ่ะ เห็นแต่หอยน้อยบ่มีหอยใหญ่ นี่ หน่วยใหญ่พี่น้องตัวนี้ อยู่ไทยเอิ้นมาหอยอย่างก็ มากินเบอร์ลูแต่อยู่ลาวเอิ้นมาหอยจูบเลยพี่น้อง ว้าย เปียกแล้วเครื่องหนึ่งนะพี่น้องซ้ำหนูตกน้ำ จริงๆมันเป็นหนูตกน้ำนะพี่น้องสร้างตกน้ำ นี่อ่ะลูกมันขึ้นมานะปล่อยลงไป หอยมันก็ชิบลายแน่นะ ฝนตก แล้วน้ำไหลไปนะพี่น้องเนาะ โอ้ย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 แห้งกระไร แห้งกระไรทำนะพี่น้องหากระทำนี่นะ เพิ่งจะได้กำหนึ่ง ดึงที่การเปียกมาแล้วนะ เฮ้ ได้นะพี่น้องตัวแรก นั่งไปเลยนะปนี้ น้ำตื้นๆหนึ่ง ก็สีใส่ถุงมือแล้วย่านยาบาดนะ
คอยรูปมันสิรูปแห้งก็ได้
โอ้พี่น้องตัวใหญ่แฮง น้ำเข้าตาตกแห้งพุด ห้องนี้สิเอาคือโตเลย นี่
แต่เรางะเราง้างเรางมหอยไป
<laughs> เออบ่เคยยังเคยยังเอาแข้งไปได้เอ๊ะน้ำเข้าตา มาพังนี่มัน ใช่ปะ น้องพี่น้องบาทหนึ่ง มันรวนบาทหนึ่งมันงมหลายเถื่อจากไส้นี่ ก็เหือย้อยเหือยั่งแล้วตอนนี้ฮ้อนแห้ง ลองงมสองมือนะพี่น้อง น้ำมันหยุบลายเนี่ย อ๋อเหือพี่น้อง ลายแต่ครั้งนี้จะลงปากแล้ว
เออพี่น้อง
เช็ดกัน <laughs> คือตัวฉันยกขึ้น ได้แล้วนะตัวนึง <laughs> มันมีประโยชน์ก็เลยเอาจิกลงไปคือเก่านะพี่น้อง นี่มันคอนนะชิงลงมาคอนนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาหอยเน่า <laughs> เพื่อนข่าวตาอะไรก็ไม่รู้ คือหอยใหญ่ ที่จริงก็หอยใหญ่เน่า โอ้ยเน่าเสียดายเลย อ๋อชุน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  อันนี้คือซิบมันหอยเน่าเน่หอยเป็นพี่น้องหอยเป็น ใส่ไปเลยนะ หลังจากที่ผ่านไป30 นาทีกับ2 วินาที ก็ได้หอยตัวหนึ่ง ว่าเป็นพ้นนะน้ำจนริบ คือหนวดปลาหมึกนะพี่น้องคือด็อกเตอร์แอนิมอลเลย นี่ นี่มันหอยกี้พี่น้อง งมหอยกี้ได้ไหม ฟังอีกก่อน ว่าไม่ว่างมเข้าไปคือโดนมันอีหยังอะสักเกเด <laughs> ดึงก็ได้เป็นหอยกี้พี่น้อง ได้หอยกี้ตัวหนึ่งพี่น้อง ดีใจนะ เกิดมาไม่เคยงมหอยกี้ยักษ์โต อ้าวเลิกเลย มาพี่น้องเขาก็สิมาเปลี่ยนรักใหม่กันเนาะ แต่ละแม่เมื่อกี้นี่เอ๊ะ นี่ นี่นะมันตื้นนะพี่น้องก็เลยนั่งไป
คิดมือเบื้องหน้าหาหอย
แล้วก็คานไปคือควายเลยเอ๊ะได้อีกแล้วโจให้ มีไหม หน้าซองก็เห็นพี่น้องแต่ว่าในกล้องอาจจะเห็นนะมันมืดน้อยนึง เราน้ำเพชรหลินโตด้วยนะแม่
เออ
ปลาที่ล่อนี่ปลาหามเลย อ๋อตัวใหญ่ดิพี่น้องคนนี้
มันบ่รอยาฉีดยามาใส่
น่ะ พี่น้อง
ใจเถอะ
ใส่อันนี้เลย นี่ได้สำเนียงนะพี่น้อง หลายแล้ววันนี้เราหลังจากที่เราไปงมหอยมาแล้วเนาะพี่น้องตอนกินก็ได้ไปอาบน้ำเปลี่ยนสภาพแล้วพี่น้องเนื่องจากว่ามันคือหนูตกน้ำแห้งแล้วเราก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงหอยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยตอนแรกเราก็สิใส่หัวชีไข่กับใบมะขามลงไปแล้วเนาะพี่น้องเราก็สิใส่ หอยนะพี่น้องเราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต่อยก้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเราก็สิใส่ลงไปเลย จะใส่ นี่พี่น้องหอยกี้กับหอยจูบลงไปแล้วเนาะ เอาไปมากันเลยนี่ป้าพี่น้องตัวนี้น้อยใหญ่ เราก็ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็สิคาร่นกันนะพี่น้อง แบบน้ำท่วมนิดนึงเนาะ แล้วก็ให้แล้วก็ฝาหม้อมาปิดไว้ แล้วก็จะใส่ข้าวเบือไปหลายเติบเนาะ นี่ใส่ข้าวเบือทำนี้ไปเลย หรือว่าเขาจะเพิ่มอีกน้อยหนึ่ง พ่อพี่น้องไก่คนมึนเลย ไก่ฮะ เกลือได้พี่น้องเลยนี่ค่ะแต่ว่ามัน ค่อนข้างซูซี่น้อยหนึ่งนะพี่น้องเขาก็ ใส่เกลือนะพี่น้อง ก็จะใส่เกลือเนาะ
ใส่แล้วหอยนะ
ใส่แล้ว เขาก็ใส่เกลือลงไปนะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยบักพริกเนาะ นี่ บักพริกดิบแบบเผ็ดๆ เลยพี่น้อง ตำเลย แหลกแล้วนะพี่น้อง ข้าวเบือลงไป มาพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ นี่นะพี่น้อง ผักนางเลิศนะพี่น้อง คือว่าอีบ่ได้ มันหยาบคาย เราก็จะใส่ไปเลย ไผมักหน่อยใส่หน่อยเนาะพี่น้อง ไผมักหลายใส่หลายเลยนะ สาวกิ่งมักผักนางเลิศหลายๆ เนาะ หอมนะ หอม หอมผักอันนี้นะ หอมชื่นใจนะ เพราะว่าพี่น้องไก่กระสอบนะ ค่ำมานะ เกลือเบิดมื้อก็บ่อิ่มพี่น้อง เกลืออยู่หั่นก็บ่อิ่ม จักมันเป็นอีหยังของมันนะ หอมมากนางเลิศนะพี่น้อง หาก็อยากกับตอนนี้นะพี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งนัวลงไป ปั๊บ ยันหัวโปกนะพี่น้อง ยันผมโปกนะ เอาสิไปใส่หลาย เพราะว่ายันผมหล่นนะ ผมหล่นมานี่ อื้อหือ ไม่เป็นตาเบิ่งเลยนะ สาวกิ่งหาก็เคยแกงหอยสองเทื่อนี้นะพี่น้อง แกงเทื่อที่หนึ่ง อื้อหือ น้ำนี่ไหลลงวางส่ำงมในหนองเลยนะ เทื่อที่สองนี่ค่อยพัฒนาขึ้นมาหน่อยนี่ น้ำก็สิประมาณนี้ ก็ยังแบบโอเคแฮงพี่น้อง เทื่อนั้นป๊อด แม่สาวกิ่งท้วง ป๊อด เราอะสั่งงมในหนองยังบ่พอ ยังให้ข่อยมางมในถ้วยอีกเนาะ เราเชื่อสาวกิ่งว่า ก็แบบว่าบ่เคยแกงนะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ แต่ขาดเผ็ด ขาดจาง ขาดเค็ม ขาดนัวหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง แซ่บนะ <laughs> เกลือแล้วก็สิปรุงกันนะพี่น้อง เอาละพี่น้อง หลังจากที่เราแกงแล้ว เราก็สิมากินข้าวแลงกันนะพี่น้อง เพราะว่าจุแม่ของสาวกิ่งนั้นเพิ่นทันได้อยากพี่น้อง แต่ว่าเราอยากกินข้าว สิจ้ำน้ำก่อนเนาะ แซ่บนะ ก็จะเอาตัวมันเนาะ ตัวใหญ่พี่น้อง ต้องเอาตัวใหญ่ก่อน ขายเก็บกันนะพี่น้อง <laughs> หอย มันตัวใหญ่อะพี่น้องมันจูบออกมาเดียว แซ่บพี่น้อง กินเลยนะ แซ่บเด้ ป้าพี่น้องถ้ากินแกงตอนนั้นบอกตามตรงเลยคันถ้ากินมีน่ากินอย่างอื่นถ้ากินบอกกินเลย เอาซีซีมตัวที่สองนะพี่น้อง ตัวที่สามตรงมาแล้วปะ ทำไมมาไข่เกล็ดมันนะพี่น้องแล้วก็เพื่อจูบออกเพราะ จูบใส่หน้าเกล็ดมันนี่ จูบพิสูจน์กันนะพี่น้อง นี่นะพี่น้องหลักฐานพยาน หลังจากที่จูบไปเกือบแผ่นเบิดลมนะพี่น้อง ครับ เอาน้ำครับ แซ่บนะ กินข้าวน้ำซากิ้งเด้อพี่น้อง มากินข้าวน้ำซากิ้งเด้อพี่น้องเด้อ มันก็จะลองมาหอยกี้นะพี่น้อง เอาออกจากไรบ้างเนี่ย มันต้องเอาบ่วงเลยบ่ ออกง่าย ออกง่ายกว่าที่คิดอีกพี่น้อง เอากับน้ำนะแล้วก็เอาผักด้วย กินข้าวน้ำซากิ้งด้วยพี่น้อง หอยกี้แซ่บพี่น้อง แซ่บนะ หอยกี้แซ่บมาก อยู่กันมีเก็บอยู่เนาะ โอ้ยโอ้ย มันบอกพี่น้องมันมีเกล็ด แค่เกล็ดออกก่อนนะ ตัวใหญ่ก่อนนะพี่น้องนี่ เอ๊ะเอ๊ะฮอนฮอน แค่เกล็ดปลามันสวยเลยพี่น้องทามันเย็นก่อนตอนนี้ ก็จะเอาตัวนี้ขึ้นมาแขะเกล็ดไว้เนาะ <laughs> กิโลนะพี่น้อง มันไหล <laughs> มันไหลหดคอพี่น้อง เป่ากันนะพี่น้องจนมันสิลิ้นลวก <coughs> งั้นบ่ขึ้นไปน้องตัวมันใหญ่ <coughs> มันบ่ขึ้น ก็จิ้มมาแล้วเนาะพี่น้องขึ้นยากขึ้นซ่าแล้วกัน โอ้ ไข่นะพี่น้อง ไข่พร้อม ใส่บวงนะ แล้วก็เอาผักมาใส่ ออกนะอะไรนะ แล้วก็จะเอามาสดน้ำ เอาขึ้นมายังไง เอาโจ๊กเข่ากันเนาะ นี่ มากินข้าวนำสาวกิ่งกันเลยพี่น้อง เอิ้นเทื่อที่320แล้วเนาะ แซ่บ แซ่บแห้งพี่น้องเลิศอูมามิ นี่ก็ตัวใหญ่คือกัน เอาอีกก่อนเนาะ อ้าว มาเฮีย ขออภัยในความซุ่มซ่ามเนาะ แล้วเก็บเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะฮ้อนเด้ ลองจูบเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง จูบออกจัง เนาะ <laughs> ฮ้อน ขึ้นสมองบ่จักไหน แซ่บ เอาผักก่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาละพี่น้อง หลังจากที่ผ่านการงมหอย แกงหอย แล้วก็กินแกงหอย แล้วก็คือสิได้จบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ ถ้าไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ฮับเบิ่งฮับชมคลิปสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่นขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง ก่อนจากไปขอกล่าวคำว่าสบายดีนะพี่น้อง บ๊ายบาย